สวัสดีครับพบกับช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดูเด็กๆกันเนี่ย บรรยากาศด้านล่างนะครับเนี่ยบ้านน้องจู มีลำธารไหลผ่านยาวเลยเนี่ย หน้าฝนที่สวยมากเนี่ย วันนี้เราก็มาดูน้องจูเล่นขี้เปะกันกับพี่ปุ้มปุ้ย ม่วนเลยม่วนเลย ม่วนเลย ล้มกิ้งล้มหงายครับ ล้มกิ้งล้มหงาย จุบจุบจุบ เล่นขี้เปะกัน เพิ่มความชุ่มชื้นนี่ เพิ่มความชุ่มชื้นในร่างกาย ดูดิไปไหนดูดิ เออมากินหน่อย กินเยอะๆเล่นเยอะๆ ผิวจะได้ดีลูกสปาสปา มาสปาอาฮะอาฮะ มาสปาอาฮะอาฮะ น้ำมาปีที่แล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนปีที่แล้วครับน้ำมาเซาะตรงนี้ไปหมดเลย อืม ปีที่แล้วนี่น้ำแรงมาก แต่บ้านน้องจูไม่กระทบครับเพราะบ้านน้องจูอยู่สูงครับอยู่ข้างบนครับ อืมก็เลยรอดตัวไป น้ำจะ อยู่ในลำน้ำนี่ครับ ตรงที่เราทำคอกช้าง บ้านตรงนี้ก็ไม่ไม่ท่วมครับเพราะว่าสูง น้ำจะอยู่ในลำนี้เองครับ แล้วก็เออมาทางนี้หน่อย ตรงช้างอยู่นี่ครับ เรียบๆไปนะครับ แต่แรงมาก ซัดกระท่อมนาชาวบ้านไปหลายหลัง ปีนี้น้ำเยอะกว่าทุกปีครับ พี่ปุ้ย ทำไมไม่พาน้องเล่นนานๆหืม ทำไมไม่พาน้องเล่นนานๆจะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นเนี่ย อืม สุขภาพก็แข็งแรงนะ ได้เล่นโคลนได้เล่นน้ำทุกวัน ชำระล้าง สิ่งสกปรกออกจากรูขุมขน ถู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  ตอนนี้ก็ถูถูถูพี่พี่ปุ้ยครับ หลังถูพี่ปุ้ย โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์ สวัสดีครับ